ช่วงคุยกับหมอวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของอุจจาระเป็นเลือดกันนะคะ เกี่ยวกับระบบขับถ่ายเป็นเรื่องที่มองข้ามได้หรือเปล่า สาเหตุรวมถึงวิธีการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไร ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะถ้าสมมุติว่าทั่วๆไปถ้าอุจจาระเป็นเลือดเราก็จะมองถึงเรื่องริดสีดวงแน่เลย
อืม
คนนี้ท้องผูกแน่เลย จริงๆแล้วมีแค่นี้ไหมคะ
โอ้จริงๆมีมากกว่านี้เยอะเลยครับ
อืม
เพราะว่าต้องอยู่ที่ว่าอุจจาระที่เป็นเลือดเนี่ยเลือดสีอะไร
ค่ะ เอ้า
บางคนเป็นสีดำ บางคนเป็นสีออกแดงๆ บางคนเป็นเลือดสด แล้วก็บางครั้งบางคนเจ็บ
อืม ค่ะ
เวลาถ่าย บางคนก็ไม่ได้เจ็บเลย เป็นแบบว่าอุจจาระเสร็จแล้วก็เป็นหยดติ๋ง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 แยกแต่บางทีอยู่ปนกับอุจจาระก็มีเพราะฉะนั้นแต่ละอย่างเนี่ยมันก็
อืม
มาจากที่มา แตกต่างกัน
ค่ะอันนี้ก็สามารถบอกอาการได้ว่าเราเป็นอะไร
นะครับ สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะมาจากแถวกระเพาะหรือมาจากลำไส้หรือจะมาจากตรงที่ทวารหนักเองครับ
สาเห ตุ อืม ค่ะ อันนี้ก็ไม่ควรมองข้ามวันนี้เราก็เลยจะมาชวนคุณหมอคุยเรื่องนี้กัน
ใช่ครับ
อย่างแรกเลยคุณหมอบอกว่าเรื่องของสี
ครับ
แต่ละสีมันแตกต่างกันยังไงคะคุณหมอคะ
สีเนี่ยส่วนใหญ่คำว่าอุจจาระเป็นเลือดอ่ะคนเข้าใจว่าต้องเป็นแดงอยู่แล้วล่ะ
อืม อาใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ตั้งแต่ลำไส้ใหญ่ลงไปถึงทวารหนักถ้าเลือดออกมาไม่ว่าจะเป็นมีแผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดผิดปกติ
อืม
เหมือนกับเส้นเลือดมันมีโป่งพองแล้วเวลาเส้นเลือดมันแตกเลือดมันก็ออกมาต้องเป็นแดงอยู่แล้วเพราะว่ามันแป๊บเดียวถ่ายออก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยู่บนกระเพาะนะนึกออกนะครับกระเพาะเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้
อืม
ลิ้นปี่
ค่ะ
อยู่ตรงลิ้นปี่มันจะอยู่บนมันไม่ได้อยู่ใต้สะดือ นะครับเวลามีเลือดออกในกระเพาะ กว่าเลือดเนี่ยจะไหลลงไปที่ลำไส้เล็กกว่าจะไปผ่านลำไส้ใหญ่เลือดมันจะเปลี่ยนสี
อื
มันจะไม่แดงแล้ว
ม ค่ะ
มันจะออกมาดำๆเพราะฉะนั้นถ้าเลือดออกมาเป็นสีดำ ให้นึกถึงครับว่ามันอาจจะอยู่ส่วนบน
อืม
มันออกจากส่วนบนคือกระเพาะกับลำไส้เล็กส่วนต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ยกเว้นนะครับยกเว้นมันออกเยอะจริงๆออกจำนวนมากจริงๆ
อืม
พวกนี้มันลงเร็วมันออกไปที่ลำไส้เร็วมันยังไม่ทันเปลี่ยนสีมันจะก็จะกลายเป็นสีแดงได้เหมือนกันแต่พวกนี้อันตรายมากนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นอยู่ในบนกระเพาะเนี่ยถ้ามีเลือดออกมันไม่ใช่จะมีแต่
ค่ะ อืม
อุจจาระเป็นเลือดมันจะมีอาเจียนเป็นเลือดออกมาด้วยเพราะมันอยู่ส่วนบนเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะทำให้
บางทีมัน
อาเจียนเป็นเลือดแดงสดอันนี้อันตรายมากเพราะว่าเสียเลือดรุนแรงแล้วก็อาจจะความดันตกช็อกได้
ค่ะ อืม
นะครับ
เรื่องของพฤติกรรมบ้างค่ะคุณหมอที่คุณหมอเล่ามาคือแต่ละส่วนแต่เรื่องของสีแต่ละอย่างเนี่ยก็คือพฤติกรรมนี่มันส่งผลโดยตรงไหมคะ
ครับครับ พฤติกรรมของคนที่จะทำให้เกิดแบบอาจจะท้องผูกอย่างเงี้ยสำคัญนะครับเช่นบางคนเนี่ยถึงเวลาต้องขับถ่ายปวดแล้วแต่มัน
อืม
ทำงานติดพันกลั้นไว้
ค่ะ
ไม่ยอมไปถ่ายพวกนี้
อืม
ท้องจะผูกเรื่อยๆเรื่อยๆอุจจาระจะแข็งเวลาถ่ายออกมาก็อาจจะไปบาด
ค่ะ
อุจจาระที่แข็งเนี่ยมันจะไปครูดเอากับไอ้ผนังของทวารหนักทำให้เกิดแผลได้พวกนี้จะเป็นเลือดแดงสดและจะเจ็บ
อืม อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าพฤติกรรมบางอย่างก็คือกินผักน้อย นะครับกินอาหารแต่มันทอดๆแล้วก็ไม่ได้กินเส้นใยอาหารเลยพวกนี้ก็จะทำให้ขับถ่ายยากเหมือนกัน
อืม
ในที่สุดเนี่ยถ้าเราเป็นบ่อยๆและอายุมากขึ้นมันมีโอกาสจะเปลี่ยนเป็นเนื้องอกได้
เนื้องอก
นะครับก็เป็นเนื้องอกของลำไส้ใหญ่
ค่ะ
นะครับพวกนี้ก็จะมีอาการแบบว่า ถ่ายท้องผูกเรื้อรังน้ำหนักลดนะครับแล้วบางครั้งอาจจะมีเลือดออกมาปนมาด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องอายุสัก50ปีขึ้นไปถ้ามีอาการแบบนี้ต้องไปเช็คแล้วนะครับเพราะว่าเช็คแล้วถ้ามันมีเลือดออกจริงอาจจะไปต้องส่องกล้องตรวจนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะคือการส่องกล้องก็จะเห็นข้างในเนอะคุณหมอว่ามีแผลไหมมีติ่งไหมมีก้อนเนื้อเนื้องอกอะไรหรือเปล่านะคะคุณหมออยากให้คุณหมอแนะนำคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าก่อนที่เราจะมาเป็นสีนั้นสีนี้หรือพฤติกรรมอยากให้คุณหมอแนะนำวิธีการดูแลตัวเองหรือว่าใครที่จะห่างไกลเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของอุจจาระเป็นเลือดค่ะ
ใช่ครับเห็นหมดเลยครับ ใช่ ครับ อือฮึ ครับก็อยากจะบอกว่าอยากให้เริ่มต้นจากอาหารที่เราทาน
อืม
อุจจาระก็คือสิ่งที่เราทานเข้าไปนั่นแหละ
ค่ะ
นะมันก็ไปผ่านกระบวนการย่อยดูดซึมต่างๆแล้วออกมาเพราะฉะนั้นกินอะไรมันก็จะออกมาอย่างนั้น
อืม ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากินเข้าไปทุกครั้งต้องมีสตินะสิ่งที่เราจะกินเนี่ยมีประโยชน์หรือเปล่าเนี่ยต้องกินผักกินผลไม้ให้เยอะขึ้นเพื่อเพิ่มเส้นใยเพื่อจะทำให้มันล้างลำไส้เหมือนดีท็อกลำไส้เรา
อืม
ถ้าเรากินแต่ไม่มีพืชผักเลยเนี่ยต่อไปมันก็จะออกมามันก็ อุจจาระก็จะแข็งแล้วก็อาจจะทำให้เกิดท้องผูกแล้วก็เกิดเป็นเนื้องอกได้ในอนาคตนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ฝึกกิจกรรมก็คืออีกอันนึงคือดื่มน้ำเยอะๆ
อืม
ดื่มน้ำเปล่าสะอาดเยอะๆวันละ 8-10 แก้วช่วยได้ครับช่วยทำให้การขับถ่ายดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงนะครับต้องออกเดินบ่อยๆใช่ครับคนผู้สูงอายุถ้าอยู่ติดบ้าน
การเดินช่วยได้นะคุณหมอ
นั่งอย่างเดียวนอนอย่างเดียวลำไส้มันไม่ขยับเขยื้อน
อืม ค่ะ
นะครับลำไส้จะขยับเขยื้อนเมื่อมีการเดิน
อื
นะครับสังเกตเวลาเราไปนอนโรงพยาบาล
ม
คุณหมอจะเร่งให้เดินไม่ให้นอนกับเตียง
ค่ะ ใช
ผ่าตัดเส่ร็จใหม่ๆบอกเดินเลยเดินเลยเพื่อให้ลำไส้ทำงานครับไม่งั้นก็จะลำไส้ก็จะอยู่นิ่งๆมันก็อุจจาระก็ไม่ออก
อืม ค่ะ อืม
นะครับงั้นถ้าท้องผูกนานๆจะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การอุจจาระเป็นเลือดเนี่ยไม่ใช่แค่ริดสีดวง
อืม
นะครับไม่ใช่แค่ว่าเราโอ้เดี๋ยวปล่อยไปเหอะไม่เป็นไรหรอกริดสีดวงเท่านั้นเองมันมีสาเหตุภายในอีกตั้งเยอะแยะครับเป็นแผลเป็นเนื้องอกเป็นเส้นเลือดผิดปกติ มีหลายสาเหตุหรืออาจจะติดเชื้อก็ได้นะ
อืมค่ะ
ถ้าติดเชื้อ ไปกินอาหารที่ไม่สุกสะอาดเอามาอาจจะมีเชื้อในลำไส้พวกนี้ก็จะเป็นมูกเลือดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเห็นเลือดแล้วอย่าเพิ่งไว้วางใจนะฮะต้องไปหาสาเหตุแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองด้วยครับ
อืม ค่ะคุณหมอ อืม ค่ะเพราะว่าระบบขับถ่ายนี้มันก็จะส่งผลต่อร่างกายบางคนนี่ถ้าวันไหนที่เครียดมามากๆนอนน้อยทานอาหารไม่มีประโยชน์หรือว่าไปดื่มมาหนักๆระบบขับถ่ายเราก็เกี่ยวข้องด้วย
อือฮึ อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
คุณหมอสุดท้ายนี่คุณหมอเสริมเรื่องนี้หน่อยค่ะบางคนบอกว่าเอ้าคุณหมออย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าสมมุติว่าอุจจาระออกยากก็ยาถ่ายไง
อือฮึ อืม
เรื่องนี้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมยังไงว่ายาถ่ายหรือว่ายาขับถ่ายเวลาทาน
อ่าครับก็คือใช้ให้น้อยที่สุดสมมุติเราท้องผูกเนี่ย
อืม
มันออกไม่ได้จริงๆเนี่ยโดยทั่วไปก็คืออาจจะต้องมียาสวนใช่ไหม
ค่ะ
หรือยาระบายแต่อันนั้นมันจะไปทำให้บีบลำไส้นะครับแต่ในบางคนจริงๆที่ติดเตียงอันนี้ต้องเห็นใจเขาเดินไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
มันก็ไม่มีวิธีจะออกอะเนาะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้นิ้วล้วงอาจจะต้องผู้ดูแลจะต้องฝึกเรื่องพวกนี้อาจจะต้องมีใช้ลูกยางในการบีบเอาสารน้ำเข้าไปเพื่อไปกระตุ้นให้อุจจาระออกเพื่อให้สบายท้องนะครับแต่คนที่ยังแข็งแรงอยู่นะผมเชื่อว่า
อืม ค่ะ
ยาถ่ายมีเอาไว้ได้ครับแต่ห้ามใช้เป็นประจำนะครับ
อืม
เพราะว่าเราต้องฝึกนิสัยของเราขับถ่ายให้เป็นเวลาดื่มน้ำแล้วก็กินเส้นใยอาหารให้มากขึ้นครับ
ค่ะวันนี้ได้ประโยชน์และความรู้มากๆเลยคุณผู้ชมถ้าอุจจาระเป็นเลือดอย่าปล่อยไว้นะคะมันจะส่งผลมากมายอย่างที่คุณหมอธีรวีเล่าให้ฟังและที่สำคัญร่างกายของเราทานอะไรเข้าไปนั่นแหละค่ะสิ่งที่จะออกมานะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะคุณหมอ
ใช่ครับ ครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาไปเลยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม